ครับเพื่อนๆเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทาทุกคนนะครับช่างวิทย์เลิงนกทาจะทำการซ่อมเครื่องขยายนะครับ SOWA นะครับ อันเขาใส่ไมค์เอกอยู่บ่นี่ SOWA กากไรนี่ครับเป็นรุ่น SP3281 นะครับเครื่องนี้ไม่ได้ใช้นานแล้วลูกค้าก็ไม่มั่นใจว่ามันใช้งานได้หรือไม่ได้ยังไง เป็นยังไงบ้างอะไรก็ไม่รู้นี่หน้าจอก็อะไร แผ่นกรองแสงมันก็เปิดมีไฟเข้าไหม เปิดมีไฟเข้านะครับ แต่ไม่รู้จะดังหรือเปล่าแต่ผมก็คงจะต้องแกะดูเลยนะเพื่อน เผื่อมันมีอะไรไหมดำมันอะไรก็บานไปนะเพราะว่าลูกค้าไม่ได้ใช้นานนะ หยุดไปนานนะครับความรื่นเริงของเรา3 ปี 4 ปีนะครับยุคโรคระบาดนะครับ เดี๋ยวนี้เริ่มผ่อนคลายแล้วนะครับเอามาดูข้างในกันครับ ภายในนะครับฝุ่นเยอะมากเลยนะเพื่อน เป็นเครื่องที่ไม่ได้ใช้นานนะครับ ก็คงจะต้องต่อสายลำโพงเข้าแล้วก็ลองเสียงกันหน่อย ถ้ามันดังก็ ปัดฝุ่นทำความสะอาดไป นะครับ แล้วก็ดูพวกวอลลุ่มอะไรต่างๆนะครับ แต่วงจรก็เป็นแบบนี้นะครับภายในนะครับ หม้อแปลงมี2ลูกด้วย หนักด้วยนะแบบนี้เนี่ย ไฟเหลือเฟือ วงจรขยายเป็นเนี่ยครับแพร่ขยายเป็น C 5002 กับ A1943 นะครับเหลือเฟือนะครับตัวนี้ ส่วนของหนูกัดนี่ครับสายก็ต่อแล้วนะครับ คือตัดให้สายมันสั้นลงหน่อยครับไม่ได้เปลี่ยนเส้นใหม่นะ เพราะว่าสายเส้นใหม่ที่จะเอามาใส่ก็นี้ยังหาซื้อไม่ได้เส้นที่มันดีเท่ากับเส้นเดิมมันเนี่ย นะครับแต่การที่จะเปลี่ยนสายมีตัวล็อกด้านหลังเลยต้องแกะออกแค่นั้นเองนะเครื่องดังได้ด้วยนะ แต่ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับในส่วนของวอลลุ่มนิดหน่อยนะต้องเปลี่ยนวอลลุ่มด้วย ก็ดังได้แหละแต่จะดังข้างหนึ่งเบาข้างหนึ่งแรงอ่ะเป็นที่วอลลุ่มเนี่ย จัดไปนะครับยังไงฝาหน้ามันจะได้เปลี่ยนอยู่แล้วแหละพูดถึงเนี่ยเพราะว่ามันจะต้องได้แกะอยู่แล้วเพื่อที่จะมาติดกาวในส่วนของตรงนี้ตรงนี้จะได้เปลี่ยนวอลลุ่มด้วยนะครับ มันเบาไปข้างหนึ่งอ่ะจัดไปครับ บางเครื่องมันแตกนะตรงนี้นะครับเราก็เอาแผ่นอะคริลิกนะครับอะคริลิก มันเป็นแผ่นใส มีขายตามร้านกรอบพระหรือว่าจะเป็นตามร้านเครื่องเขียนนะเครื่องเขียนใหญ่ๆหน่อยก็จะมีแผ่นอะคริลิกนะ อะคริลิกมันจะใสทีนี้ถ้าเราอยากจะให้มันเป็นสีนั้นสีนี้เราก็เอาสเปรย์ กระป๋องนะ แล้วต้องบอกเขาว่าเป็นสเปรย์แก้วนะครับบอกว่าสเปรย์แก้วอะไรเงี้ยนะ มันจะมีสีเขียวสีแดงสีฟ้าสีม่วงสีอะไรมีหมดเลยนะครับแล้วฉีดห่างๆหน่อยถ้าฉีดใกล้มันจะเยิ้มเยิ้มแล้วมันก็จะกัดผิวของอะคริลิกฉีดห่างๆหน่อยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ทำมานักต่อนักแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ได้ด้วยนะครับนี่ก็เอาสีม่วงมาฉีดอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าตัวนี้มากับมันนะผมไม่ได้ทำนะครับมีเล่าให้เพื่อนฟังนะครับในกรณีที่หน้าจอกระจกตัวนี้แตกนะครับอะคริลิกใส่นะครับอะคริลิกแผ่นใสแล้วก็เคลือบด้วยสเปรย์แก้วหรือไม่เคลือบก็แล้วแต่นะจัดไปเลยนะครับก็ดีกว่าเราจะปล่อยให้ในส่วนของหน้าจอแบบนี้มันอยู่อย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยดีนะครับ ก็เป็นงานที่ไม่มีคุณภาพนะตัดอะคริลิกใส่นะครับในกรณีที่ตัวนี้แตกนะครับ นี่เล่าให้ฟังนะครับไม่มีตัวอย่างนะครับตัวนี้ไม่ได้ทำนะครับเพียงจะเล่าให้ฟังนะ อาจจะถามว่าเอามันต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอช่างเนี่ยถ้ามันแตกก็แตกตามสภาพอันนั้นมัน เป็นก็เรียกว่าอะไรอ่ะถ้าจะทำเป็นงานฝีมือจริงๆก็ต้องทำนะเพื่อนพูดถึงเนาะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะซ่อมตามสภาพหรือยังไงไปก็ได้หมดนะตอนนี้ไม่ว่ากันนะครับแต่ถ้าเกิดให้งานมันเนี้ยบหน่อยนะครับก็คืนสภาพอะไรเงี้ยนะเพราะว่างานช่างคืองานที่คืนสภาพแหละพูดถึงจากเครื่องที่มันพังแล้วก็ให้มันสามารถที่ใช้งานได้แล้วมันเป็นงานที่เรียบร้อยอะไรเงี้ยนะอย่างผมนี่ก็ต้องทำแหละพูดถึงถ้าเกิดว่ามันแตกมาจริงนะครับแต่ตัวนี้มันไม่ได้แตกก็ได้จะปัดฝุ่นทำความสะอาดและเปลี่ยน volume นี่เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะ ในส่วนของ volume ก็เปลี่ยน volume แค่นั้นเองเนาะพูดถึงเนาะจวดจ้าดนะครับแล้วก็หนูกัด เป็นไปตามเหตุการณ์ของเครื่องไม่ได้ใช้งานแบบยาวนานนะครับเพื่อนๆก็มีอยู่แค่นี้เองนะสำหรับเครื่องนี้นะครับ ต้องจากไปนะครับ สวัสดีครับ